นี่คือ Covr 1203 เป็นได้มากกว่าตัวกระจายสัญญาณ มันก็จะเป็น Iron Man ได้เหมือนกันนะครับ เพราะตรงนี้จะมีไฟ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเมธ EzyTech วันนี้ผมจะมาแนะนำ Mesh Wifi อุปกรณ์ขยายสัญญาณในรูปแบบของเครือข่ายใยแมงมุม นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้สัญญาณ Wi-Fi หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตภายในบ้านราบรื่นเสถียรไม่สะดุดนะครับ เรามาพบกับ Covr 1203 โดย D-Link นะครับ วัสดุแข็งแรงทนทานนะครับ เรียบหรู สวยงาม เป็นได้มากกว่าตัวกระจายสัญญาณ เป็นได้ทั้งอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับ ลักษณะอุปกรณ์ชิ้นนี้เหมือนลำโพง ด้วยคุณสมบัติเขาให้พอร์ต LAN Gigabit ถึง 2 พอร์ต และสามารถรับสัญญาณ Wi-Fi 2.4 GHz และ 5 GHz ได้นะครับ แล้วก็ กินไฟแค่ 15 วัตต์ น้ำหนักอยู่ที่ 0.25 กรัม นะครับ ตัวนี้ถ้าใคร ชอบ Marvel หรือ Iron Man ก็เสียบปลั๊ก ติดที่หน้าอกแล้วก็เดินไปทั่วบ้าน มันก็จะเป็น Iron Man ได้เหมือนกันนะครับ เพราะตรงนี้จะมีไฟ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล่องเขาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่คือ Covr 1203 ตัวนี้จะมีอุปกรณ์ 3 ชิ้นให้ วางได้ 3 จุดภายในบ้าน ในกล่องนี้เขาให้อะไรมาบ้าง Simple Setup Guide นะครับ การติดตั้ง ภายในจะมีอะแดปเตอร์ให้ 3 ชิ้น แล้วก็ฝาหน้าเอาไว้เปลี่ยนนะครับ ฝาหน้าเนี่ยจะมีอยู่ 3 สีที่ให้เปลี่ยนคือ สีชมพูที่แถมมาให้กับอุปกรณ์ชิ้นนี้ กับ สีน้ำเงิน และสีทอง นะครับ ในกล่อง D-Link ก็จะมีคู่มือนะครับ ซึ่งโดยปกติเราๆแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยอ่านกันอยู่แล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปละเอียดยิบไม่ต้องไปนั่งอ่านให้เสียเวลานะครับ แล้วก็จะมีการ์ด การติดตั้งนะครับให้มา ซึ่งตัว Covr 1203 เนี่ยผมได้มาเอาไปทดลองมาแล้ว 1 อาทิตย์ ผลปรากฏว่าผมได้ทดลองไว้ที่บ้าน ซึ่งที่บ้านผมเนี่ยมีอยู่ 3 ชั้น สามารถครอบคลุมพื้นที่และใช้งานได้อย่างเสถียรได้ทั่วบ้าน ซึ่งไม่มีปัญหาตามที่ D-Link เขาบอกมา ซึ่งเกม ROV เนี่ยหลายท่านที่เล่นเนี่ยก็จะทราบกันดีว่าการใช้งาน bandwidth ของเกมเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ แต่พอใช้งานตัวนี้เชื่อมต่อกับตัว Covr 1203 เป็นการใช้งานที่ 60 frame rate ไหลลื่น ไม่มีสะดุดนะครับ ไม่มี lag หรือว่ากระตุกใดๆนะครับ ค่า ping หรือ ก็ไม่ได้เยอะ นะครับ การเล่นเกมราบรื่นดี และผมก็มีการทดสอบ สัญญาณอินเทอร์เน็ต จากตัว Covr 1203 โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าตรวจเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะมาเต็มนะครับ สมมุติว่า เรามีแพ็กเกจ 100 เมก เราทดสอบผ่านสายแลนเน็ตจะอยู่ที่ 90 ถึง 100 แต่ถ้าเราทดสอบสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้จะ drop อยู่ที่ 20-30% อันนี้เป็นธรรมดานะครับ อยู่ที่ว่าระยะ ไกลหรือไม่ไกล และผมได้นำตัว Covr 1203 ไปใช้งานที่ออฟฟิศของผมนะครับ ออฟฟิศของผมเนี่ยมีประตูกระจกเยอะ และก็ประตูกระจกเนี้ยติดฟิล์ม ทำให้การเชื่อมต่อ เป็นไปได้ไม่ค่อยเสถียรนะครับ แล้วก็จะมีการใช้งานติดๆขัดๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าใช้งานไม่ได้เลย แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ ผมมองว่าตัว Covr 1203 เนี่ยอาจจะเหมาะใช้งานกับทาง ที่เป็นที่บ้านมากกว่า และ Home Office นะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยเหมาะสมกับ ออฟฟิศที่เป็นตึกแล้วมีประตูกระจกหรือกระจกเยอะ เพราะว่าจะทำให้ใช้งานค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ย ใช้งานดีและเสถียร เดี๋ยวผมจะสรุปตัว Covr 1203 ให้ฟังนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีกันก่อน ตัว Covr 1203 นะครับ ข้อดีคือติดตั้งง่าย สะดวก สวยงามนะครับ ดีไซน์ดูทันสมัย นะครับ สามารถเป็นของตกแต่งภายในบ้านหรือภายในออฟฟิศได้ ผมได้ไปทดลองติดตั้ง เชื่อมต่อทิ้งไว้โดยที่ไม่ปิดเลย ตัว ความร้อนของตัว Covr 1203 เนี่ยแค่อุ่นๆ วัสดุ เขาออกแบบมาได้ดีมาก มีความคงทน นะครับ สามารถรองรับการใช้งานได้ 24 ชั่วโมง 1 สัปดาห์ และ 365 วันนะครับ การติดตั้งเนี่ยง่ายนะครับ สะดวกติดตั้งได้ผ่านแอป การใช้งานเสถียรราบรื่น ไม่มีสะดุดนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับ ผมก็พยายามหาข้อเสียของตัว Covr นี้นะครับ มันก็มีแค่อย่างเดียวเองครับ ก็คือเรื่องของกระจกกับ กระจกเยอะ กระจกมีฟิล์มเนี่ยที่เหลือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าท่านใด ประสบปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ทั่วถึงภายในบ้านหรือออฟฟิศ ผมว่า Covr 1203 เป็นทางเลือกหนึ่งเพื่อให้การใช้งานของท่านราบรื่น ไม่สะดุดและเสถียร ผมขอขอบคุณ D-Link ที่ให้อุปกรณ์นี้มารีวิวนะครับ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะมาแนะนำเรื่องของการติดตั้งและการใช้งานเบื้องต้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ